งานเข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชม ได้ซ่อมอีกแล้ววันนี้ไม่เหงาละ มีสินค้าแปลกใหม่ <laughs> ให้ยนต์อีกแล้ว บูโวตัวนี้เคยซ่อมแล้วนะครับ เป็นทำความสะอาดเปลี่ยนถ่าน ตอนนี้กดไม่ไปทำไงก็ไม่ไปกระแทกกระแทกตีดเหมือนจะติดไม่ติดแล้วก็ดับไป แต่ตอนนี้ก็ต้องรื้อดูภายในว่ามันมีปัญหาอะไรถ่านหมดหรือว่าทุ่นเขาพังหัวเขามิวเขาพังอะไรมีปัญหาหรือเปล่า ถ้ามีปัญหารอบนี้แก้ไขไม่ได้ก็คงจะไปหาร้านขายของเก่าครับเดี๋ยวเรามาถอดดูพร้อมกัน ก็จะมาทดสอบดูก่อนเนาะว่า ไอ้ที่มัน มีปัญหาเนี่ยมันคือเกิดจากอะไรเราเอาถอดปลั๊กออกมา ไอ้ตัวนี้ตัวกันช็อตนะครับผมทำเพื่อป้องกันการช็อตถ้ามันช็อตก็ไฟจะไม่ค่อยสว่างนะฮะ ถ้าไม่ช็อตก็จะ มันจะติดไม่ติดนะครับเพราะเวลาเราเคาะมันจะติดไม่ติด ไม่ติดนะครับ นี่คือไม่ติด เมื่อกี้มีไฟแวบมาหน่อยนึงก็แสดงว่าตัวนี้พยายามที่จะเป็นสะพานไฟอยู่นะแต่ไม่ติดนะฮะเดี๋ยวเรามาลื้อถอดดู ถอดปลั๊กก่อน ป้องกัน การช็อตนะครับตัวนี้ผมเอากาวหยอดมันหลุดไป <laughs> ผมลืมนึกไปว่าถ้าเราแกะมันจะมีปัญหาไหม อืมเริ่มทีต้องตรงนี้ก่อนนะเอาที่ว่า เรามองเห็นก่อนก็คือถ่าน ถ่าน <coughs> ตัวนี้ครับ ก็ชอบมีปัญหาคือถ่านเขาจะหมดแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้เลยถ่านหมดก็คือจบ ถอดไม่ออกอย่างนี้นะ แล้วอุปกรณ์ที่ ถ่านเข้าไปอยู่ลึกเลย แน่นเลย อุปกรณ์ทำความสะอาดก็ไม่มีเขาเรียกว่าน้ำยาล้างทำความสะอาดหมดนะ ออกนะครับ เราต้อง ถอดดูทุกตัวนะ อันนี้ออกไหม ตัวนี้เหมือนจะออกตัวนี้ออกเหมือนเดิมนะครับ อ่าออกอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ฮะเหลือนิดเดียว ถือว่า ถือว่ายังเหลือนะแต่ว่าเหลือนิดเดียว ไหนๆแกะแล้วก็อยากอยากจะทำความสะอาดด้วยนะ อ่าอันนี้ก็ออกครับท่านผู้ชม เห็นไหม อันนี้ มูทู่เลยเขาเรียกว่า เสียทรงอาการเสียทรงตัวนี้ อันนี้เสียทรง ทรงเหมือนจะไหม้อะครับ หรือจะลองเปลี่ยนถ่านดู เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันติดเราไม่ต้องรื้อ <laughs> แต่ถ้า ใส่ไปแล้วมันไม่ติดก็รื้อดีกว่า ก็ น่าจะพอ หาเลือกดูถ่านก่อนนะครับว่าถ่านตรงนี้ พอใช้ได้ไหม นี่ครับมันมีถ่านเก่าที่เหลืออยู่มันน่าจะเป็นถ่านสำรองหรือเปล่าไม่มั่นใจ สองอันละ สามอันละ <coughs> อันนี้ผม ได้มาจากไหนหรือเปล่า เก็บไว้ แล้วมันจะเกิดประโยชน์ทีหลังท่านผู้ชมทุกอย่าง แต่มันมีแค่แค่สามแปลกๆนะเออ ตัวนี้ก็ตัว ไม่มีสปริงครับอีกตัวนี้ไม่มีสปริง ตัวนี้ สามตัวนี้มีสปริงไม่รู้อันไหนที่ว่า คู่ไหนเลยแต่ผมจะเลือกเอาคู่ที่ใกล้เคียงกันนะ เลือกเอาคู่ที่ใกล้เคียงกันแล้วกัน คู่นี้กับคู่นี้น่าจะ น่าจะใกล้กันหน่อย อันนี้น่าจะตัวนี้ตัวนี้น่าจะคู่นี้ เดี๋ยวเอาคู่นี้ลองเปลี่ยนดูท่านผู้ชม นะครับ ลองดูนะ ก็ มันไม่น่าจะเกี่ยวว่า คู่บวกคู่ลบฝั่งซ้ายฝั่งขวานะเดี๋ยวผมลองลองเอาใส่ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่า มันยังไง เออก็ก็อยากมีน้ำยาทำความสะอาดนะ มันดูเหมือนมันฝุ่นเยอะๆ เอาละผมแย่ <laughs> ผมแย่เข้าไปแล้วท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ตรงไม่ตรงอะผมตัดเข้าไปก่อนนะ แต่เราไม่รู้เนาะ ว่ามันล็อกมันอยู่ประมาณไหน เอาตรงเขี้ยวแล้วก็หมุนเข้าไปเลย อ๋อหมุนเข้าไปไว้ครับ หมุนเข้าไปให้สุดแค่ตึงมือนะครับ ตึงมือแล้วอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เหมือนเดิมครับไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันมันต้องไปตรงตรงไหน ตรงเขี้ยวป่ะ น่าจะประมาณนี้ครับ เอาตัวนี้เข้าให้ ตรงรูเดิมนะครับกัน จะอะไรปากเป็น กันเข้าไปครับ เอาแค่ตึงมือนะไม่ต้องเยอะแล้วคราวนี้ก็น่าจะเคาะเคาะเคาะหน่อยให้เข้าร่องเข้ารอยแต่ถ้าถ้าเป็นไปได้เอา เอาไอ้พวก ไอ้ด้ามพลาสติกนะด้ามพลาสติกนะครับมันจะได้ คือว่าไอ้พวกพลาสติกพลาสติกโดยตรงพลาสติกแบบนิ่มๆอ่ะ เขาเข้าร่องเข้ารอย เอาละอันนี้ก็เราเรามาลองเสียบดู เราก็เคาะได้นิดหน่อยนะเดี๋ยวลองเสียบเสียบปลั๊กดูอ่าถ้าไฟสว่างอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย มันจะช็อตหรือยังไงไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้ถ้าทำเสร็จแล้วมันเป็นไฟอ่า สว่าง ก็จะเหมือนช็อตหรือว่าไม่ช็อตเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะท่านผู้ชม อ่า นี่เปิดมันเปิดมันสว่างมันช็อตนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่พอปิดมัน แปลว่ามันช็อตหรือว่าตัวนี้เราต้องเคาะอย่างนี้ ให้เขาให้เขา spark ติด นะครับ ต้องถอดเหมือนเดิมครับเพราะว่า ดูแล้วไม่น่าจะได้น่าจะช็อตนะครับ ไฟติดอย่างนั้นแต่การถอดนี่ มันเหมือนมีการซ่อมไปแล้วรอบนึงก็เลยจะ ลำบากหน่อยเรื่องการถอด <coughs> เราจะถอดเหมือนเดิมครับ ถอดเอาถ่านออกก่อน ตัวทุ่นก็เสียหายนะครับ ไม่รู้ใส่ถ่านถูกหรือเปล่านะ อุปกรณ์พวกนี้มันก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยเวลาถอดมันเป็น ซอกเล็กซอกน้อยนะ เลยต้องเอาสักอะไรที่มัน สั้นหน่อย หาตัวช่วยครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม อ่ะ หลุดออกมาอย่างนี้ครับ ใส่แว่นตา มองไม่เห็นครับ อืมดูที่คุณ ก็ ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไงไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้เราก็จะถอดได้แค่ตรงนี้ ส่วน ตัวไดโวข้างในมันต้องถอดยังไงวะ เดี๋ยวเราถอดถอดให้หมดเลยเดี๋ยวถอดตามสเต็ปเนาะ อันนี้ก็จะมาติดขัดตัวนี้ที่ผมหยอดกาวไว้ ไม่น่าไปหยอดเลย ท่านผู้ชม ของทุกอย่างที่เพิ่งทำให้มันตายสนิทเลยนะครับท่านผู้ชมต่อไปไม่เอานะไอ้ประเภทหยอดกาวไว้ อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ไหว เวลามีปัญหาแก้ไขไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่า ฆ่าตัวเอง กาวชั้นเลิศด้วย ข่าวตาช้าง ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่าที่ถอด เออมันดูเหมือนจะเป็นตัวรัด ไอ้ตัวติดมันน่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่า อืมไม่ออกนะท่านผู้ชม แปลกนะเหมือนจะออกแต่ไม่ออกอ่ะ อืมแน่นหนาดีจัง ผมว่าต้องง้างออกแล้ว นะครับ ต้องใช้ระบบงัดอย่างเดียว ค่อนข้างจะแน่นหนานะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยว ทำอย่างนี้ก็พังเนาะ ของเขาอยู่ที่เอากาวไปหยอดเออ ไม่น่าเลยท่านผู้ชม แตกเลยครับ ครับโอเค ดีนะยังออกได้ <laughs> เออ ดีนะยังออกได้แต่ทีนี้ตัวนี้สิครับทำไงล่ะครับเนี่ยผมเคยถอดครั้งหนึ่งแล้วนะตัวนี้ ตัวนี้มันมันมันเหมือนติดแน่น ไม่รู้จะทำไงออกคือมันไม่มีช่องออกเลย เพราะตามแนวพวกนี้มันก็ไม่มีน็อตขันอะไรออกได้ ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่า อ่าก็ออกยังไง อืม รอบจัดมาก เออ เดี๋ยวผมขอ ดู YouTube หน่อยแล้วกันครับท่านผู้ชม เพราะว่าวิธีการเอาออกนี่มันมันไม่มีน็อตให้เอาออกครับผมดูหมดแล้วครับเนี่ย มันไม่มีช่อง นะครับไม่มีเลย มันมีเหมือนลิ่มตรงนี้แต่มันมันก็คงไม่ใช่อ่ะถ้างัดนี่มันมันก็จะแค่รอยผมเคยงัดอยู่แล้วรอบนึงแต่ว่ามันไม่ออก ตัวมันจะหักไปด้วย นะฮะลิ่มมันน่าจะมีสองถ้ามีด้านเดียวก็คงไม่ออกครับ ผมลองดู YouTube หน่อยนะครับ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม พอจะเอาออกได้มันแน่นเลยนะมันบีบแน่นเลยขนาดไม่ต้องใส่น็อตก็ก็แน่นอยู่แล้วผมว่านะเอาจนในตัวบางใบมันเนี่ย เอาแตกนะแตกออกนะบิน บีบีออกหน่อยนะแล้วเอากาวหยอดเอาไม่เป็นไร โอ้โหเอาตอกจนบินนะท่านผู้ชม จนฝั่งนี้แตกเลยมันดันมานี่เนาะ ผมก็ใช้วิธีการงัดอย่างเงี้ยให้ให้แผ่นตัวนี้ลอยขึ้นงัดแล้วคนนึงก็ตอกมันก็ขย้อนขึ้นเรื่อยอันนี้ออกละ อืม ไม่น่าเชื่อทำก็แบบแน่นหนาเกินไป แต่ตัวนี้ไม่แน่นตัวเนี้ย เหมือนมีรอยขันทิ้งไว้แล้วนะ นี่ฮะ น็อตน็อตยาวๆอ่ะมันเหมือนมีรอยขันทิ้งห้อยไว้เฉยเราลองเปิดดูครับ น่าจะเคาะเอาอยู่ เอาออกแล้ว เนี่ยดูสิครับท่านผู้ชม เห็นไหม ตัวก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะถอดทุ่นออกมาดิ นะครับ มองก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ ผมเองก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน ว่าตัวตั้งกล้องมันค่อนข้างจะอันนี้หน่อย ลูกปืนมันก็ มันไม่มีตัวหล่อลื่นอ่ะโอ้โหแสดงว่าเราเราต้องถอดตัวนี้ออกมาด้วยนะถึงจะยกออกมาทั้งยวงได้ผมว่า ว่าถ้าดึงมามันอาจจะเป็นที่ลูกปืนหรือว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวแปลงถ่านเขาน่าจะยึดไว้นะครับเราลองถอด ถอดทั้งดุนเลย โอ้โหไม่อยากออกอีกครับ ติดอะไรหรือเปล่า ตัวนี้ก็ไม่ออกนะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ก็ต้องถอดมาดูว่ามันเป็นปัญหาอะไร นี่แม่ ไม่ออกครับออกออกพร้อมกันหรือเปล่าหรือถอดยังไง ก็อย่าเพิ่งไป เอามันออกเต็มที่เนาะ เดี๋ยวถอดทีละตัวก่อน ตัวนี้ผมก็ดันเอากาวแปะไว้แล้วซะด้วยเนี่ยกาวแปะไว้แล้ว ไม่ได้ต้องเอาไว้ที่เดิม นะ ไอ้ที่เราดึงไม่เข้าตรงนี้มันติดอยู่ตรงนี้ครับไอ้แม่ไอ้ตัวลูกปืนมันติดอยู่ตรงนี้ผมก็เลยใช้สับแรงเคาะเคาะเคาะไปหน่อยนะครับดึงออกแล้ว นี่ทุ่นก็ออกแล้วครับนี่ลูกปืนตัวเนี้ยเขาก็ติดอยู่ ต้องเคาะออกมาหน่อยนะโอ้โหหัวข้อมิวหัวข้อมิวพังหมดแล้วเราต้องขัดนะครับขัดแล้วทำความสะอาด ไม่งั้นก็ ไม่มีแรงเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวนี้ก็ ต้องต้องถอดออกมาดูนะครับ ก็มันติด น่าจะติดพวก แปรงถ่านด้วยนะ ไม่มั่นใจว่ามันต้องถอดออกด้วย ได้ไหม ไม่น่าจะได้เนาะ มันเป็นตัวล็อกไปเลยครับเดี๋ยวนะ อืม ถอดออกมาไม่ได้ เออมันมันเป็นในลักษณะ ล็อกข้างในเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็น เห็นไหมครับ เนี่ย ตัวตัวนี้มันเป็นเดือยล็อกถ้าจะงัดออกเดี๋ยวเราเอาใส่ไม่ได้อีกเอาใส่ลำบาก ผมอยากเอาตัวนี้ออกมาเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับเรื่องทั้งเรื่องแต่คราวนี้เราก็ไม่กล้าที่จะไปงัด แต่ถ้าไม่เอาออกมันก็ ก็คงไม่รู้เรื่องกัน <laughs> ไอเรามันช่างรื้ออยู่แล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าผมพยายามที่จะเอา อ่าตัวนี้ออก โดยใช้ตะกุไลงัด ให้มันหลุดออกอย่างนี้ น่าได้ไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับผมใช้ตะกุไลปากแบนงัด งัดอย่างนี้ครับ อ่าออกแล้วแต่เวลาเอาเข้านี่มันจะลำบากหน่อยนะผมว่ามันจะเอาเข้ายังไงอ่ะ นี่ครับออกได้แล้ว อันนี้ก็ก็ต้องจำฝั่งฝั่งเขาด้วยนะครับว่าฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหนเนี่ยฮะ ถ้าผมจะจำมาแนวเกณฑ์อย่างนี้เอาสายไฟแล้วกันสายไฟอยู่นี้เขาก็จะอยู่อย่างนี้คือหัวน็อตอยู่ตรงนี้พอดีหัวน็อตจำตรงนี้ก็จะจำง่ายๆแต่ก็ นี่ครับ มันเกินไปนะครับท่านผู้ชม มัน ก็เรียกว่า อะไรอะขนหมาผมเลี้ยงหมาไว้ มันก็เลยกลายเป็น <laughs> ประมาณนี้ <laughs> เนี่ยโทรศัพท์ต้องต้องกดให้เขา รีเซ็ตตลอดไม่งั้นเขาก็จะไม่นี่ก็สกปรกมากครับก็ต้องเอาทำความสะอาดนะ แล้วก็ หัวคอมิวตัวนี้ต้องต้องมาขัดเอากระดาษทรายขัดขัดขัดใหม่แล้วก็ทำความสะอาด เอาโซนิกขีดตัวนี้ให้เขาหล่อลื่นลูกปืน ลูกปืนก็ยังดีเพียงแต่เอาโซนิกมาขีดมา จะโอเคแล้วก็จะหาหัวน็อตตัวนี้มายึดเพราะตอนนี้ ดูแล้วมันมันแน่นเกินนะครับ แน่นเกิน น่าจะ เป็น แนวทางนะครับเดี๋ยวเราลองเอาน้ำยาทำความสะอาดแล้วขัดหัวคอมิวตัวนี้ดูก่อนแล้วประกอบเข้าคืนมันก็น่าจะโอเคนะ ครับนี่ฮะ ดูด้านในนะครับ เราต้องมีนะครับตัวเป่าฝุ่นทำความสะอาดเนี่ยถ้าไม่มีลำบากแย่ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาออกนะครับ ดูเหมือนจะรอยไหม้ก็ไม่ใช่เป็นสกปรกครับเป็นตัวสกปรก เนี่ย ผลเข้าไปติดกันมีโอกาสทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็เกิดความร้อนเกิดความร้อนแล้วก็ทำให้มีประกายไฟสูงขึ้นได้นะครับมีโอกาส สายไฟนี่ พูดถึงสายไฟก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะสายไฟอ่อนนะกลัวเกิดความร้อนแล้วตัวนี้จะละลายด้วยสายไฟขาดในหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าใช้นานมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับทำความสะอาดพวกนี้ก่อนอยากจะได้ตัวเป่าฝุ่นกันนะครับเป่า แต่มีเครื่องดูดฝุ่นอยู่แต่ว่ามันไม่เหมือนตัวเป่า ประเภทเป่ามันจะดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อน้ำยาพวกน้ำยาคลีนเนอร์กับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ พวกน้ำยาที่ทำความสะอาดตัวนี้โดยเฉพาะ ตัวนี้มันโนนสูงกว่าเพื่อนมันกินลงไปแล้วไม่ไม่เสมอกันผมว่ากระดาษทรายขัดนะครับ ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับรอน้ำยาทำความสะอาดส่วนตัวนี้ก็ ทำประมาณนี้ รอน้ำยาพ่น ผมก็จะใช้กระดาษทรายขัด นิดหน่อยนะเพราะว่า ตัวอื่น มัน มันก็โอเคหมดนะครับมันไม่มีอะไรก็ จะใช้พวกน้ำยาฉีดพ่นแล้วก็ปล่อยแห้งก็ประกอบคืน ลดความแรงก็ปกติ ตัวนี้ตัวนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่องค์ประกอบด้านนอก ก็ทำความสะอาดตรงนี้ปกติ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ใส่ผงใส่ถ่านเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นฝุ่นละอองนิดหน่อย น่าจะถอดล้างนะครับ ล้างน่าจะโอเคครับ เราไปล้างทำความสะอาดนิดหน่อยตัวนี้มันถอดไม่ได้ครับท่านผู้ชมถอดได้ก็จะดีผมว่าถอดดีกว่า เอาบิ แต่คนไรขันออกเนี่ย ครับ ก็ลืมครับลืมลืมแปรงถ่านเนาะเรายังไม่ใส่แปรงถ่านเลยลองต้องใส่ถ่านก่อน ถ่านก็ตอนแรกที่ใส่แรกๆอ่ะมันดูเหมือนลงแต่มันไม่ลงนะครับพอเรามองไม่เห็นพอผมมันถอดดูแล้วเอาไปใส่มันมันไม่เข้า มันมันใหญ่กว่าเดิมครับใหญ่กว่าผมก็เลยฝนออกนิดนึง ต้องให้เข้าเกลียวเข้ากัน กระดาษเข้าได้มา เลย ว่าถ่านตัวนี้เขาจะใหญ่นะครับบนด้านข้างหน่อยจะให้มันเข้ารูได้ก็ก่อนหน้านั้นมัน มันน่าจะคนละรุ่นนะครับที่ซื้อมา มันไม่ใช่รุ่นของเขา เลยเอาทิ้งไว้เอาไว้ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงใช้นะครับ อันไหนที่ มันเป็นแปลงถ่านแบบชนิดมอเตอร์แปลงถ่านน่าจะเข้าด้วยกันได้นะครับ นั้นเราก็เคาะหน่อยนะครับให้ให้ถ่าน ให้ถ่านในการเคลื่อนตัวนะครับให้ อยากขยายตัวหน่อย ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับไม่ค่อยได้ทำความสะอาด ใช้อย่างเดียว ทีนี้เราก็ อ่าอันนี้น่าจะตัวนี้ก็ต้องไปบัดกรีก่อนแล้วค่อยค่อยเปิดดูถ้าเปิดติดก็เราก็มาประกบสาย ก็ได้บัดกรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลอง เสียบปลั๊กดูนะครับว่า ตัวปลั๊ก ที่เราเอาไปทำความสะอาดด้วยเนี่ยเนี่ยครับอยากดูที่ว่า มอเตอร์จะโอเคไหม การทำงาน แรงมากครับปิดเลยอ่ะมันเป็นสาเหตุอะไร <laughs> แรงจนเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน เออดันมาเปิดสวิตช์ทิ้งไว้นะครับ เหวี่ยง เหวี่ยงไปเลยนะครับเปิดสวิตช์ทิ้งไว้ครับลืมไปว่าเรา เราต้องเปิดไอตัวการช็อต <laughs> วิ่งกระจาย ความจริงเราต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะครับว่าอ่าถ้าตัวนี้ มอเตอร์มันช็อตเราค่อยทำมันว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเสียบอีกรอบก่อนอันนี้อันนี้คือการ เสียบสวิตช์นะครับการช็อตเดี๋ยวผมตั้ง กล้องไว้ก่อน <laughs> อันตรายเดี๋ยววิ่งถ้าเกิดผมเปิดเมื่อกี้เปิดสวิตช์ทิ้งไว้เนาะถ้าเกิดผมเปิดตัวนี้ไฟก็แป๊บแป๊บแป๊บอันนี้คือปกติแต่ถ้าไฟค้างคือช็อตนะครับ เดี๋ยวนะลองเปิดดู อ่ะไฟค้างคือช็อตนะครับก็ไม่รู้ว่าช็อตตรงไหนหรือว่าถ่านถ่านเข้าไปตวัดแรงๆแล้วก็ทำให้ถ่านไปล็อกหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะนี่ครับต้องเคลียร์ดูใหม่นะครับเคลียร์ดูใหม่เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ออกออกประกอบแล้วครับ ก็ มัน ได้เท่าที่ได้เนาะที่จะว่าไงเหมือนใบพัดมันมันหัก หักที่ ตอนต่อมันเนาะมันก็เลยกลายเป็นเหวี่ยงดังนะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นเราต้อง เปลี่ยน เรียกว่า เปลี่ยนตัว ใบพัดจากสิบให้มันเหลืออยู่แปดมันต้องตัดฝั่งตรงข้ามกันเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันมันหักมันแตกก็เลยต้องต้องเอาฝั่งตรงข้ามออก อันนี้ น็อตก็ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับเดี๋ยวผมทดสอบอีกรอบนะครับ ก็เคยบอกว่าถ้าหลอดไฟไม่ติดแสดงว่าใช้ได้ถ้าหลอดไฟติดแสดงว่าช็อตเราเปิดดูก่อนอ่า อ่า นี่เปิดเปิดไฟติด แสดงว่าไฟปกติหรือยังไงแต่ผมลองเสียบของเขาโดยตรง ใช้ได้ แรงมาก อันนี้ยังไม่ใส่ปลายนะปกติใส่ปลายก็ก็จะพุ่งปื๊ดเลย ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วครับ <laughs> จากเดิมที่มัน ใช้งานไม่ได้นะเนี่ยใส่ปลายแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห ถอดปลั๊กก่อนอันตรายครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ จากที่มันไม่ติดผมคิดว่าน่าจะ ถ่านนะครับเป็นถ่านถ่านที่หมดติดมั่งไม่ติดมั่งแล้วก็ไม่ติดเอาเลยน่าจะเป็นที่ถ่านแล้วก็ เป็นที่สนิมด้วยก็ทำความสะอาดเปลี่ยนถ่านใช้งานได้ตามปกตินะครับครับก็มี อะไรใหม่ๆมาก็จะนำเสนอใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นบูโวที่เสียก็ขันออกตามปกตินะครับ บางครั้งเราก็จนปัญญาก็ต้องไปดูที่ YouTube เหมือนกันเราก็เข้าใจว่าขันไม่ยากนะครับพอไปเจอเอาจริงๆเข้ามันก็กลายเป็นเรื่องยากสำหรับเราเอง อุปกรณ์ภายในเนี่ยบางทีเราเข้าใจผิดอย่างอาทิเช่นลิ่มที่ผม งัดตรงนี้นะครับนี่ฮะตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นบากใช่ไหมครับเป็นลิ่มนะฮะผมงัดออกเพื่อที่อยากรู้ว่ามันใช่ร่องแนวที่งัดออกได้ไหมมันไม่ได้ครับมันเขาทำให้มันเป็นลิ่มสำหรับอ่าอย่าให้เห็นแสงสว่างสำหรับเวลาเราประกบเข้ามันจะได้เข้าล็อกป๊อกตรงนี้พอดี มันจะได้ไม่ไม่เยื้องกันอะไรนะฮะ ถ้าจะเอาตัวนี้ออกจากกันมันมีน็อตอยู่ด้านในสี่ตัวก็ ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วก็เอาพวกเขาเรียกอะไรใบพัดออกด้วยนะครับใบพัดถึงจะเอาออกได้แล้วก็ ส่วนทุ่นก็ตามรายละเอียดที่ ผม ถ่ายทำให้เห็นนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับก็พอใช้งานได้นะครับแก้ขัดไปก่อนถ้ามันเสียท่านใดที่มีเงินหน่อยก็อาจจะทิ้งแล้วก็เอาตัวใหม่มาใช้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็น องค์ประกอบนะครับที่เรา เอามาเป็นแนวทางสำหรับการ หรือทำความสะอาดและเช็คดูอาการว่าของเขามีปัญหาอะไรนะฮะ อันนี้ครับฝุ่นฝุ่นอย่างนี้เราก็สามารถเอาไป ล้างทำความสะอาดได้นะแต่ว่าของผมมันไม่มีตัวเป่าเลยก็เลยเอาแค่ง่ายๆคิดว่าคงไม่มีปัญหาฝุ่นด้านนอกนะครับตัวนี้เขาก็จะทำหน้าที่ดูดตัวนี้ก็เป่าออกตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ไม่ต้องหยอดกาวเหมือนผมนะครับเวลารื้อทำความสะอาดหรือซ่อมมันจะเสียหายผมเอากาวไปหยอดซะแล้วอันนี้คือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่ผิดมากๆเลยนะฮะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับวิธีการถอดรื้อหรือว่าทำความสะอาดของตัวเป่าฝุ่น มีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะนำเสนอเพื่อท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามให้เป็นแนวทางแล้วกันครับท่านใดจะไปต่อยอดยังไงก็สุดแล้วแต่ท่านเพื่อเป็นแนวทางแล้วหรือเป็นองค์ความรู้แล้วก็ยินดีนะครับมีคอมเมนต์อะไรใหม่ๆที่ น่าสนใจหรือว่าติชมมาก็จะรับคำติชมนั้นเพื่อมาปรับปรุงและแก้ไขในวันข้างหน้านะครับขอบพระคุณสำหรับคำติชมทุกอย่างแล้วก็ การกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้คงต้องขอจบไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ